ครับสวัสดีครับก็ ไอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเดียสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับ ครับก็ ไอสีของกล้องก็จะแปลกๆไปหน่อยนะที่ผมไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปนี้ ไอ กล้องผมพังแล้วนะครับไม่มีกล้องถ่ายคลิปแล้วนะครับตัวนี้คือ ผมไปค้นเอาโทรศัพท์เก่าๆเนาะ มาถ่ายปรากฏว่ามันถ่ายได้อยู่แต่ภาพมันก็ออกกระตุกกระตุกหน่อยนิดนึงนะครับนี่ เห็นไหมครับมันจะออกสั่นๆกระตุกนิดนึงนะครับ แต่ นี่ครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมา ไอ ทำไอ้นั่นครับ ไอ้ คันนา เห็นไหมครับนี่ ตรงนี้ขาดออกไปสองสามครั้งแล้วปั้นใหม่ก็ขาดปั้นใหม่ก็ขาดนะครับ ก็ถ้าเราไม่ได้มาดูนี่มันก็ขาดทิ้งนะครับเท่านี้ ก็วิธีแก้ปัญหาของผมนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ก็ ไอ ในกรณีน้ำที่มันอยู่ไอคันนาที่มันไต่ระดับนะครับเป็นเป็นขั้นบันไดนะคันนาที่เป็นขั้นบันไดนะครับ แบบนาไม่เท่ากันคือฝั่งนี้กับฝั่งนี้สูงไม่เท่ากันนะครับ แต่ถ้านาไหนที่มันสูงเท่ากันเลยมันจะไม่ไม่ขาดนะครับไอ้คันนานี่มันจะไม่ค่อยขาดถึงขาดน้ำมันก็ระดับเดียวกันอยู่แล้วเนาะแต่ตัวนี้มันต่างกันเยอะเลยเห็นไหมครับนี่ยี่สิบเซนมั้งครับนี่นี่จากตัวนี้ กับตัวนี้นะครับ ก็วิธีแก้ของผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตรงนี้ขาดสามครั้งแล้วนะครับ ดูข้าวดำยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย <laughs> นี่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับนี่ แต่ก็ งามอยู่แต่ว่ามันยังไม่สูงเนาะ ไอ้ไม่มีงบประมาณซื้อปุ๋ยนะครับปุ๋ยแพงจัดครับ อ่านี่เลยครับ อ่า ผมไปหาท่อมาใส่ นะครับใส่ทุกที่เลย นะครับตรงนู้นก็ใส่ตรงนู้นก็ใส่ตรงนู้นก็ใส่ใส่ไปทั่วเลยนะครับ อ่านี่ครับก็แก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งเนาะ นี่ก็ตั้งแต่ใส่มาก็หลายวันแล้วมันไม่ขาดนะคันคันนาไม่ไม่ขาดนะครับ ก็อยู่ได้นะครับน้ำเห็นไหม พอน้ำเราก็ใส่ไว้สูงๆหน่อยเนาะ ใส่ไว้สูงๆหน่อย พอน้ำมันขึ้นมาถึงตรงไอ้ปากท่อนี่มันก็จะไหลทิ้งไปนะครับก็เขาทำกันมานานแล้วล่ะนะครับแก้ปัญหา คันนาขาดเนาะ นะครับเขาทำกันมานานแล้วบางคนก็ใส่ข้องอก็มีเนาะ ใส่ข้องอก็มีแต่ว่าตัวนี้ผมเอา ท่อนตรงเลยนะครับเอาแบบตรงแบบนี้เลยนะครับ โอ้ภาพกระตุกแรงไหมครับนี่ ไอ เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนท่าจับ อ่านี่ครับก็ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ วิธีแก้ปัญหาเรื่องคันนาขาดบ่อยนะครับ ก็ฝนตกแรงๆที่ไรนี่ขาดขาดแน่นอนนะครับถ้าไม่ใส่นะครับ ก็เมื่อก่อนก็ไม่รู้นะครับ ว่าทำยังไง ก็ลืมไปว่ามันใส่ท่อได้ ก็หาท่อมาใส่นะครับ ก็หมดปัญหาไปเลยนะครับนี่ อ่านี่ครับน้ำเห็นไหมน้ำไอ้ฝนตกแรงเมื่อคืนนี่ครับ ไอ้ยัง โอ้แรงมากนะครับ ชนิดที่ว่าคันนาไอ้นาข้างๆแถวนี้ขาดกันหมดเลยนะครับ น้ำไหลมาปั้นกันปั้นคันนากันแบบ ไอ้นี่เลยนะครับ ก็ผมเลยเอาตัวนี้มาใส่นะครับ นี่จบเลยนะครับ คราวนี้ไม่มี ไม่มีขาดแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นท่อสี่นิ้วเนาะ นะครับ ท่อสี่นิ้ว ก็ไอ้มัน ถ้าตรงไหนที่มันใหญ่ๆเนาะตรงไหนที่เป็นนาใหญ่ๆเราก็ใส่หลายๆท่อเอา นะครับ แต่พอดีตรงนี้มันเป็นเล็กๆนะแต่ว่าน้ำมันผ่านมาจากตรงนู้นนะครับ ลงมานี่ ลงมานี่แล้วก็มา มาออกตรงนี้นะครับนี่ ก็เห็นไหมครับนี่นี่มันยังมันยังล้นอยู่นะครับ นี่ยังไม่ได้ปั้นตรงนี้ นะครับ ก็หมดปัญหาคันนาขาด โอ้นี่ครับก็ ไม่มีเงินซื้อกล้องใหม่แล้วนะครับ กล้องผมพังแล้วนะครับ ไม่มีงบประมาณซื้อกล้องใหม่เลย ไม่รู้จะทำไง ก็หายไปสองสามวันเนาะ ก็เลยไอ ไปค้นหาไอโทรศัพท์เครื่องเก่าๆนี่ครับนี่ ได้โทรศัพท์เครื่องเก่ามาถ่ายพอพอก็คงพอถ่ายได้อยู่เนาะ แต่ว่าภาพมองผมมองดูแล้วเหมือนมันกระตุกกระตุกหน่อยนิดนึง นะครับ อ่านี่ตรงนี้ก็ เป็นนาดำทั้งหมดนะครับนี่ข้าวดำของจริงนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ข้าวดำนะครับ ดำหางจัดเลยนะครับกล้าไม่พอ <laughs> เริ่มเขียวแล้วครับ อ่าเริ่มเขียวแล้วโอ้ภาพกระตุกแรง กล้องมันหมดอายุแล้วหรือยังไงนะครับ ภาพมันถึงกระตุก ก็ผมจะตัดไม้นะครับ ตัดต้นยูคา เพราะว่าไอ้ต้นยูคาทางบ้านผมนี่ตันพันสองร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนสายพันธุ์ ไอ้มันเป็นโรคนะครับ ก็เลยจะมาตัดต้นยูคา นู่นครับยูคาป่าแปลงนู้นนะครับ เอาง่ายๆก็ หมดเงินด้วยล่ะ นะครับ ด้วยปัญหาหลายๆอย่างเนาะ อ่าตรงนี้ข้าวดำนะครับ ข้าวดำ ข้าวผมตัดไปประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์ เริ่มงอกแล้วนะครับ อ่านี่ข้าวตัดไปเริ่มงอกแล้ว อ่านี่ครับ อุ้ยสูงเร็วสูงเร็วมาก เดี๋ยวจะหาปุ๋ยมาใส่อยู่เนาะ ก็ตอนนี้ไปหางบซื้อปุ๋ยก่อนนะครับ เมื่อวานเห็นพี่นาติดกันเขามาจับปลาตรงนี้นะได้เยอะเลยนะครับ นี่นี่นี่เขาจับตรงน้ำมันไหลแบบนี้นี่ นี่ครับนี่ แต่วันนี้มันหายหมดเลยมันน่าจะไปลงไปข้างล่างหมดแล้วเนาะ เห็นไหมครับ น้ำไม่ค่อยอยู่นะครับนี่ เอ๊ะ เหมือนได้ยินเสียงน้ำไหลโอ้นี่ นี่ครับ ปลามันจะขึ้นมาแบบตรงนี้เนาะนี่นี่นี่ น้ำมันอยู่ข้างล่างนะครับแล้วปลามันก็จะขึ้นมานะครับ เราก็มาจับเอาแต่ตัวไม่ใหญ่ เออได้กินปลาเน่า ได้กินปลาเน่าเลยนะครับน่าจะมีตัวตายอยู่แถวนี้นะครับ อ่านี่ครับก็ ตรงนี้ก็ดำไปประมาณ ไอ เอ๊ะสิบวัน ถึงหรือเปล่า น่าจะไม่ถึงเนาะสิบวันนะครับ ประมาณนั้นแหละคิดคิดไปว่าประมาณสิบวันก็เริ่มไอ้นี่แล้วนะครับนี่ ก็หลายคนคอมเมนต์มาเลยทำไมมันช้าจังมันจะ โตเลยนะครับ ก็ถ้าเราใส่ปุ๋ยเข้าดีๆนี่ก็ ทันนะครับทันทันตัวที่ไอ้ดำก่อนเพื่อนนะครับ นี่เห็นเห็นว่าอย่างนี้นี่ถ้าเอาปุ๋ยมาใส่นี่ทันเฉยเลยนะครับ ตัวนี้ก็ข้าวหวาน อาหารมาดูข้าวหวาน ข้างหลัง อ่าตัวนี้มันเพิ่งตัดมันยังไม่หนานะครับนี่นี่เพิ่งตัด นี่ครับมันขึ้นยังห่างๆอยู่แล้วก็ปุ๋ยยังไม่ได้ใส่เนาะมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ อ่าของพี่นาติดกันก็ ตัดไปนานแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วมันก็สูงเห็นไหมครับนั่น แต่ก็ยังมีหญ้าขึ้นมาอยู่ดีนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ขึ้นเพราะมันเป็นนาดำนะครับนี่ <laughs> อ่านี่ครับ ก็หลายคนเข้าใจผิดนะครับว่าไอ้ นาดำนี่ ต้องเอาน้ำใส่เยอะๆมันถึงจะดีนะครับ ไอ้เป็นความคิดที่ผิดเลยนะครับ แต่ผมเอ้ผิดผิดหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ว่าสำหรับผมผมว่าผิดนะครับ เพราะว่า ถ้าน้ำเยอะๆนี่เราจะได้น้อยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าข้าวมันไม่แตกกอนะครับ แต่ไม่เหมือนกับ ไอ้ไม่มีน้ำแบบนี้เนาะถ้าไม่มีน้ำแบบนี้นี่ ไอ้รับรองเลยครับเรื่องแตกกอนี่มันจะขึ้นเหมือนนั่นๆเห็นตะไคร้ไหมครับนั่นตะไคร้สองกอที่ผมปลูกไว้นะ แต่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะครับแต่ว่าก็แตกกอ มากพอสมควรเลยนะครับถ้าเรา ไอ้ไม่มีน้ำแบบนี้เนาะแบบมีน้ำเป็นเป็นหย่อมเป็นหย่อมนี่นะครับมันจะแตกกอดีมากได้เยอะนะครับ แล้วพอมันแตกกอเต็มที่แล้ว เราก็ปิดน้ำนะครับปิดน้ำ ปิดปิดคะนานะครับให้น้ำมันขึ้นคราวนี้นะครับ หลังจากนั้นก็โอเคเลยใส่ปุ๋ยงามเลยนะครับ นี่นะครับก็สูตรของผมนะครับสูตรทำข้าวแตกกอนะครับ <laughs> ผมก็มีอีกช่องหนึ่งอยู่ที่ผมลงคลิปไว้เนาะอีกช่องหนึ่ง ไอเป็นช่องเกษตรโดยเฉพาะนะครับก็ฝากไปติดตามด้วย ก็ช่อง เกษตร พอไอพอเพียงนะครับ ก็ฝากไปติดตามด้วยนะครับ ก็นี่ครับ เห็นปลาตัวหนึ่งวิ่งขึ้นมา <laughs> เมื่อวานเต็มเลยนะครับนี่แต่วันนี้หายหมดนะครับน้ำไม่ไหลแล้วนะครับ อ่ะโอเคครับ ผมเอาติกน้ำมา เดี๋ยว จะตัดไม้นะครับนี่ จะตัดไม้ไอ้ตรงนี้จะเปลี่ยนไม้ตัวใหม่นะครับ โอ้ภาพกระตุกแรงนะครับนี่ อ่าเห็นไหมครับข้าวตัดมันเริ่มขึ้นเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนี่ ตัดปีละครั้งนะครับไม่ตัด เยอะตัดปีละครั้ง ส่วนใหญ่ผมจะตัดไอ้ช้ากว่าเขาหน่อยนิดนึงนะครับ อ่านี่ครับยูคาป่านี้ผมจะตัดออก มันเป็นโรคนะครับไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรไอ้หนอนมันกินแล้วก็ล้มเอง ล้มเองจนไปเยอะแล้วครับแล้วก็ แล้วราคาไม้ก็ขึ้นด้วยแล้วก็ไม่มีเงินด้วยพอดีนะครับ ก็เลยฉวยโอกาสตัดเลยนะครับ <laughs> หาเงินซื้อปุ๋ยสักหน่อยเนาะ อ่านี่ครับจะตัดไม้ตรงนี้นะครับต้นก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็ พอได้อยู่นะครับ แต่ได้ไม่เยอะเนาะเพราะว่าต้นมันไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ถอดเทเลอร์เลยบ่เชียง มันบ่ขึ้นเลยบ่ <laughs>
แลนมาที่จมพึบลง
ก็ว่าแล้วมองนี่ <laughs> ใกล้ตัวรถเฒ่าพ่อใหญ่เมื่อวานเพิ่นเข้ามาบ่จม <laughs>
ตัดของโน่นนั่นบ่จม
กันบ่จมยากเฮาอีกนั่น <laughs> โอ้นี่ครับ ไอ้ สงสัยสิได้เปลี่ยนล้อเหล็กมั้ง เนาะขนาดล้อไอ้ล้อย่างนี่คือสิลากบ่ไปดอก ขนาดบ่ได้คนยังยังจมเหรอ อ่ะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวขอรถขึ้นจากหลุมก่อนนะครับนี่ <laughs> เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปแล้วกันเนาะ ครับอ่าคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ